คุณตื่นขึ้นมา อยู่ในห้องปิดตาย รอบตัวเต็มไปด้วยศพเลือดสาดกระจาย และเสียงกระซิบดังขึ้น ถ้าหยุดนิ่งเกิน 10 วินาที ตาย ไฟสัญญาณของรถตำรวจนี่ไม่ใช่ซีรีส์ ไฟสัญญาณของรถตำรวจนี่คือเกมมรณะจากดาร์กเว็บ ไฟสัญญาณของรถตำรวจและไม่มีใครรู้ว่า ใครคือคนบงการตัวจริง คุณจะหนีออกไปได้หรือไม่ หรือจะเป็นเพียงเหยื่อรายต่อไป เกมเริ่มต้นแล้ว และคุณไม่มีสิทธิปฏิเสธ ใบหน้ายิ้มพร้อมเขาบนหัว กล้องถ่ายภาพยนตร์ดูให้จบแล้วคุณจะไม่กล้ามองโลกแบบเดิมอีกต่อไป
นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่อง Squid Game of Dark Web ในรูปแบบที่เหมาะกับการเล่าเรื่องแบบเสียง แสงหน้าจอวูบวาบในห้องมืด เสียงพัดลมคอมพิวเตอร์ดังหึ่งหึงราวกับมันกำลังจะระเบิด มือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะที่เลื่อนเมาส์ไปกดลิงก์ Welcome to Squid Game Dark Edition ข้อความสีแดงกระพริบบนพื้นหลังดำสนิท แค่เกมหรือเปล่า เขาพึมพำกับตัวเอง หัวใจเต้นแรงขึ้นขณะพิมพ์รหัสผ่านที่ได้รับจากอีเมลนิรนาม หน้าจอเปลี่ยนไปกล้องเว็บแคมเปิดขึ้นเองโดยไม่ได้รับอนุญาต เงาของตัวเองสะท้อนอยู่ในมุมจอ แต่มีบางอย่างไม่ถูกต้อง เงานั้นขยับทั้งที่เขาไม่ได้ขยับตัว เสียงกระซิบดังขึ้นจากลำโพง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้ม หน้าจอแสดงรายชื่อผู้เข้าแข่งขัน ทุกชื่อเป็นอีเมลสุ่มตัวเลขยกเว้นชื่อสุดท้าย มันคือ ชื่อของเขาเอง มือสั่นหนักกว่าเดิม ก่อนที่เขาจะทันได้ออกจากเว็บหน้าจอดับลง เสียงเคาะประตูดังขึ้นจากข้างหลัง ตุบ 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 ไม่ใช่เสียงเคาะปกติ มันเป็นจังหวะเดียวกับเสียงหัวใจของเขา และเสียงกระซิบกลับมาดังอีกครั้ง เกมได้เริ่มต้นแล้ว ตุบ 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 เสียงเคาะยังคงดังอยู่ หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก มือเอื้อมไปจับเมาส์หวังปิดคอมพิวเตอร์ แต่หน้าจอเปิดขึ้นเองอีกครั้ง ข้อความใหม่กระพริบอยู่ตรงกลางจอ คุณมีเวลา 10 วินาทีในการเปิดประตู ดวงตาของเขาเบิกกว้าง อะไรนะ ตัวเลขเริ่มนับถอยหลัง 10 9 8 เสียงเคาะเปลี่ยนเป็นการกระแทก ตุบ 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 กำแพงบางๆสั่นสะเทือน มือของเขาเย็นเฉียบเหงื่อซึมเต็มฝ่ามือ 5 4 เขาหันไปมองประตู ช่องใต้ประตูมีเงาเคลื่อนไหว เหมือนมีบางอย่างยืนอยู่ตรงนะ 3 2 บ้าเออ เขาพุ่งไปที่ประตูแต่ไม่ใช่เพื่อเปิดมัน เขาล็อกมันแน่นขึ้น 1 0 เนี่ย เสียงเคาะหายไป เขากลั้นหายใจ นิ้วมือยังเกาะลูกบิดไว้แน่น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือว่ามันเป็นแค่เรื่องหลอกเล่น เขาหันกลับไปที่จอ ข้อความใหม่ปรากฏขึ้น คุณตัดสินใจผิดพลาด ไฟในห้องกระพริบ เสียงบางอย่างดังมาจากข้างหลังเขา เกึก เสียงเหมือนกลไกอะไรบางอย่างถูกปลดล็อก เขาไม่กล้าหันไปมอง แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นข้างหู เกมยังไม่จบ กึก เสียงนั้นยังคงดังก้องในความเงียบ ราวกับว่าบางสิ่งบางอย่างอยู่ข้างหลังเขาและ หัวใจของเขาเต้นแรงจนได้ยินในหูตัวเอง เขากลั้นหายใจ นิ้วกำแน่นกับขอบโต๊ะ ต้องไม่หันไปมอง ห้ามหันเด็ดขาด แต่และ เสียงฝีเท้าดังขึ้น แกรก แกรก ช้า หนัก เย็นเยียบ มันไม่ใช่เสียงฝีเท้าของมนุษย์ เหงื่อไหลซึมลงข้างแก้ม เขาพยายามจะขยับมือไปที่เมาส์ แต่จู่ๆหน้าจอก็ดับลงอีกครั้ง เงาสะท้อนสุดท้ายที่เขาเห็นก่อนมืดสนิท คือเงาของบางสิ่งยืนอยู่ข้างหลังเขา เฮือ เขาพุ่งตัวออกจากเก้าอี้ก้าวถอยหลังอย่างรวดเร็ว แต่ชนเข้ากับอะไรบางอย่าง มัน อุ้ม และมีลมหายใจ มือเย็นเฉียบจับเข้าที่ไหล่ของเขา เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เจ้าต้องเล่นเกมต่อไป แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ ความมืด เงียบสนิท เย็นยะเยือก เขารู้สึกเหมือนกำลังจมลงไปในหลุมดำ ร่างกายหนักอึ้งขยับไม่ได้ เสียงหายใจของตัวเองดังสะท้อนในช่องว่างที่มองไม่เห็น ตุบ ตุบ เสียงหัวใจของเขา หรือเสียงของบางอย่าง แล้วทันใดนั้น ไฟสว่างวาบ เขาพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในห้องของตัวเองอีกแล้ว พื้นแข็ง เย็น เป็นโลหะสีดำด้าน รอบตัวมีแสงไฟสีแดงสลัววางเป็นแนวเหมือนรันเวย์ และข้างหน้ามีประตูสีเงินขนาดมหึมา บนประตูมีตัวเลขไฟเลขกระพริบ 001456 456 มันเหมือนกับตัวเลขของผู้เล่นใน Squid Game แต่ครั้งนี้มันเป็นของจริง เขายกมือขึ้นดู บนข้อมือมีกำไลโลหะฝังตัวเลข 001 เรืองแสง ยินดีต้อนรับสู่รอบที่หนึ่ง เสียงประกาศดังขึ้นจากทุกทิศทาง ประตูเปิดออกช้าๆ เบื้องหลังคือห้องสีขาวโพลน ตรงกลางห้องมีคนนั่งอยู่บนเก้าอี้ แต่ไม่มีหัว เลือดสดๆไหลนองพื้น กลิ่นสนิมแรงจนแสบจมูก เขาก้าวถอยหลัง ปัก ประตูข้างหลังปิดสนิท และตัวเลขบนข้อมือเขาเปลี่ยนไป 002456 หัวใจเขาหล่นวูบ นี่มันเกมนรกอะไรกัน เสียงประกาศยังคงก้องในอากาศ รอบที่หนึ่งเริ่มต้นแล้ว หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด 002456 หมายความว่า มีคนตายไปแล้วหนึ่งคน เขากลืนน้ำลายฝืดๆ ดวงตาจับจ้องไปที่ร่างไร้ศีรษะตรงหน้า เลือดที่ไหลนองพื้นเริ่มไหลมาทางขา กลิ่นคาวเหมือนเหล็กเก่าแรงขึ้นทุกวินาที แต่ก่อนที่เขาจะขยับตัว ไฟในห้องกระพริบติดๆดับๆ แล้วประตูอีกบานก็เปิดออก เผยให้เห็นคนอื่น ผู้เล่น แต่ละคนสวมชุดสีดำเหมือนกันหมด ทุกคนมีตัวเลขเรืองแสงที่ข้อมือ บางคนดูสับสน บางคนดูหวาดกลัว บางคน ยินดีต้อนรับ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมห้อง ชายร่างสูงในชุดสูทสีเทายืนอยู่ตรงนั้น เขาไม่ได้มีหมายเลขที่ข้อมือ แต่สวมหน้ากากสีเงิน หน้ากากไร้อารมณ์สะท้อนแสงไฟจางๆ เกมแรก จะคัดคนที่ไม่เหมาะสมออกไป เขากลืนน้ำลายรู้สึกถึงเหงื่อเย็นไหลลงหลัง ผู้เล่นบางคนเริ่มกระซิบกระซาบบางคนถอยหลังชิดกำแพง กฎมีเพียงข้อเดียว ชายหน้ากากเงินพูดต่อ ถ้าหยุดนิ่งเกิน10 วินาที ตาย ติ๊ก ติ๊ก เสียงนาฬิกานับถอยหลังดังขึ้นจากลำโพง ทุกคนมองหน้ากันร่างแข็งทื่อ เขาสะดุ้งรีบขยับเท้าไปข้างหน้า ปัก เสียงปืนดังสนั่น เลือดสาดเต็มกำแพงสีขาว ผู้เล่นคนหนึ่งล้มลง หัวทะลุเป็นรูโหว่ทุกคนแตกตื่นกรีดร้องเสียงฝีเท้าวิ่งวุ่นวาย แต่อีกศพล้มลง เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง พวกที่วิ่งก็โดนยิง เขาหายใจหอบตกอยู่ระหว่างสองทางเลือก หยุดนิ่งก็ตาย วิ่งก็ตาย แล้วจะรอดยังไง เสียงปืนดังสะท้อนก้องไปทั่วห้องสีขาว กลิ่นคาวเลือดลอยคลุ้งความตึงเครียดกัดกินทุกอณูของอากาศ เขาหอบหายใจถี่ร่างกายสั่นสะท้านจากภาพตรงหน้า ศพของผู้เล่นหลายคนกระจัดกระจายอยู่บนพื้น เขาขยับเท้าเล็กน้อยพยายามรักษาการเคลื่อนไหวให้สม่ำเสมอ เหลืออีกแค่ไม่กี่คน แค่รอดไปให้ได้ เขาพึมพำกับตัวเอง ผู้เล่นที่เหลืออยู่ต่างดิ้นรนเคลื่อนไหวแบบไร้จังหวะ บางคนพยายามก้าวไปข้างหน้า แต่ความหวาดกลัวทำให้พวกเขาหยุดนิ่ง ปัง ร่างของหญิงสาวคนหนึ่งล้มลงเลือดไหลเป็นทางยาว เสียงกรีดร้องถูกกลบด้วยเสียงประกาศอันเย็นชา ผู้เล่นที่เหลืออยู่ 5 คน เขากัดฟันแน่นดวงตากวาดมองไปรอบห้อง เหลือเพียงไม่กี่คน และทางออกอยู่ห่างไปเพียงไม่กี่เมตร ทันใดนั้นชายในหน้ากากเงินก้าวออกมาจากเงามืด ยอดเยี่ยม ดูเหมือนเราจะได้ผู้รอดชีวิตแล้ว น้ำเสียงของเขาไร้ความรู้สึก หน้าจอเหนือหัวแสดงตัวเลข 002456 กระพริบเป็นสีแดง ขอแสดงความยินดีคุณคือผู้รอดชีวิต เสียงคำรามต่ำดังมาจากลำโพง แล้วพื้นห้องก็เริ่มเคลื่อนตัว เขาเสียหลักล้มลงมือคว้าจับพื้นโลหะเย็นเฉียบ พื้นห้องเปิดออกเป็นช่องดำมืดร่างของผู้เล่นที่เหลืออยู่ค่อยๆถูกดูดลงไป เสียงกรีดร้องดังก้องก่อนจะถูกกลืนหายไปในความว่างเปล่า เขาหัวใจแทบหยุดเต้นรีบกระเสือกกระสนถอยหลัง ทันใดนั้นพื้นที่เขาอยู่ก็ยกตัวขึ้นแยกออกจากส่วนที่ถล่มลงไป เขาหอบหนักดวงตาเบิกโพลงมองภาพสุดท้ายของเหล่าผู้เล่นที่ถูกกลืนลงไป ความเงียบเข้าปกคลุม มีเพียงเขาคนเดียวที่รอด ชายหน้ากากเงินเดินเข้ามาหาเขาช้า ฮ่าฮะ คุณทำได้ดี ยินดีด้วย เขากล่าวพลางหยิบรีโมทออกมา ปิ๊บ กำไลบนข้อมือของเขาปลดล็อกหล่นลงกระแทกพื้น คุณได้รับรางวัล หน้าจอเหนือหัวเปลี่ยนไปแสดงตัวเลขจำนวนเงินหลายล้านดอลลาร์ เขาอ้าปากค้างแต่ความดีใจแปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายได้ นี่มัน คุ้มค่ากับสิ่งที่ต้องเผชิญมาหรือ ชายหน้ากากเงินยิ้มบางๆก่อนจะก้าวถอยหลังเข้าไปในเงามืด เสียงประตูโลหะเปิดออกแสงสว่างจ้าสาดเข้ามา คุณสามารถไปได้ เสียงจากลำโพงดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย เขาก้าวออกไปสู่โลกภายนอก สายลมเย็นกระทบใบหน้ากลิ่นอากาศบริสุทธิ์ทำให้เขารู้สึกเหมือนหายใจเป็นครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง ทุกอย่างดูปกติ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขามองไปที่ข้อมือที่เคยมีหมายเลข มันไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่อีกแล้ว ยกเว้นสิ่งหนึ่ง เสียงแจ้งเตือนอีเมลใหม่ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดดู ในกล่องข้อความมีอีเมลฉบับหนึ่ง ขอบคุณที่เข้าร่วมเกมของเราหวังว่าจะได้พบกันใหม่ในรอบต่อไป เขาชะงักมือสั่น แล้วเสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นจากข้างหลัง เกมยังไม่จบ จบ หรือไม่